คืออะไรที่ผิดตอนนี้ผมบินเลย
เฮ้ยไม่ใช่
เออยิงให้เด็กมันดูหน่อย
Microphone activated.
เดี๋ยวคลิปแท็บออกว่ะเอาคลิปแท็บออกก่อน
ไอ้เหี้ย กูยิงให้เด็กมันดูไอ้เหี้ยสมัยมันยังไม่ได้แข่งโปรลีกอะมดคิวคือใครไอ้สัตว์
เชนลูพี่เฟิร์นผมจำได้นะพี่ยิงยางผมนะวันนั้นน่ะ
อ้าวแล้วไงอะ
พี่ใจร้ายมากนะ แจน พี่ใจอิ่มเลย
เมา
กูยิงสองยางด้วยไอ้เหี้ยวันนั้นอะ
ผม
คนขับ
แต่ว่า
สวยยัง
รถมา
PUBG เขา reunion ใหม่แล้วทำยางล้อไม่มีแตก
พี่เฟิร์นไม่ยิงคนนะไอ้เหี้ยกูบอกให้ล้อไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยนั่ง
<laughs> ใครขับผ่านนะ
กูบอกให้
ขอดีได้ไหมยืมก่อนได้ไหม
แป๊บดึงแป๊บดึงไอ้เหี้ยหาอยู่
ไอพี่เนตนะ
ไม่แม่นเหรอวะ
ไม่มึงก
ใต้ตีนพี่เหรอ
ด login อะไรก็ได้เว้ยมันขึ้นให้เลยเว้ยมันไม่จำเป็นต้องมี
ออกเอ้ยแต่ขึ้นมา
ID เข้าใจใช่ไหม
จะออกไปข้ามยังไงพี่แจนไปปะ
อ๋อ โอเค
ไปดิ
มันกดเพื่อ login แค่เซิร์ฟเว้ยแต่เนี่ยมึงเลื่อนลงไปข้างล่างไอ้จ๊อบมึงเห็นคำว่ายอดเติมเงินปะ นั่นแหละ
ชั้นหนึ่งตัวหนึ่งพี่
ไอสัตว์มันบอกกูว่า no game no
สองตัวเลยสวยตัว หนึ่งพี่สวย
no low ไอสัตว์
สอง
อะไรนะ
ตัวหนึ่งข้างนอกคุณ วิน
no game no please change account มันบอกกูไม่มีเกมห้ามล็อกอิน
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งพี่แจนเจอ บันได สวย
ข้างหลังผมตัวนึง
ว่า
ขึ้นมาแล้ว
User was moved out of your
เอา
พี่เล่นซ้ายให้มีทั้งหมด3ตัวนะ
channel.
เดี๋ยว
เปลี่ยนอี
บ้านนั้นอีกตัวนึง
กต่างหนึ่งอ่ะ
บ้านเด็กตัวนึง
สอง
จะหนีจะหนี
ซ้าย
น้องมาตัวหนึ่งอ่ะจะหนีวะ
จะหนีเราไม่จะหนีเรา อย่าให้มันหนี
เพื่อนเหรอ
เฮ้ยนะกู
แจน
ลอง
ไปแจน บ้านหน้าชุบอยู่นะ
น่าเก็บตัวหนูมันปอเออ
น่าฉีกซ้ายอยู่
ไอดีพี่ก๊อฟปืนพังแล้วก็ว่า
ไปอยู่ในบ้านตรงกลางเลย
เดี๋ยว
วิ่งออกขวา ไปแล้วนึง น้องอีกเอ้าเหี้ยน้องอีกตัวนึง
เนี่ย หลังบ้านพี่ระวังหลังบ้าน
โคตรเจ็บ
เลือดว่ะน้ำความยาวก่อนโอ้โห
โอ้แผง
ผมถือเนตรอยู่คุณบีน
เชี่ย อุ้ยซ้ายยิงมา
เออไม่เป็นไร
ตรงนี้มีคนมารับ
โอ้ย
มากูไอ้ปื้มระวังนิดนึง ความยาวแบบ
เก็บสองตัวเลยพี่แจน ไอ้นี่พี่ก๊อฟปืนพังแล้ว เบอร์เร็วยิงไม่โดนเลย โอ้คุณบีน่ายัดมาเร็วถือเนตแม่งตายแน่เมื่อกี้ เศร้า
เราต้องวิ่งวนขวาไปปื้ม ดักกันหมดแล้วอ่ะ
ได้พี่
ว่า
ไม่มีเป่าถามเลยเหรอพวกนี้
เกลียดการ อยู่ด้วย
นานไอสัตว์
จับเครื่องเข้าบ้านมากูอ่ะไอ้เปิ้ม
ชีวิต
เอาดิพี่แจน
มันจะโดนกดมันโดนมาเขากดเฮ้ยมีตัววิ่งด้วยเห็นปะมากู3ตัวเลยปึ๊บ
มัน เห็นแล้วเอาเลยวะพี่เอาตัวปั๊มยาดิ
ทำเลย
เหี้ยเดี๋ยวนี้พี่ก๊อฟยิงคมเหมือนกันนะเนี่ย
ไปแล้ววะมองไม่เห็นโอ้พี่แจน
ไม่โดนไหวอ่ะ
หลังบ้าน
มันชุบกันมาพี่แจนตรงรถอะ
ไม่ชุบกูซ้ำมาแล้ว
ไม่มีอีกตัวหนึ่งน็อกอยู่นะตรงรถอะ
โอเค เนี่ยต้นไม้แม่งบังกู
แม่งชุบกันแน่เลยพี่แจนในตรงรถอะ
เอาจริง
ฉีกขวาให้เราแบบ
พี่ก๊อฟแม่งมาปั๊มแรงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวในเมืองมีไว้เพิ่ม
เฮ้ยบนเขา
เฮ้ยเดี๋ยวกูฉีกขวาไปซัดบนเขาได้อยู่ ระวังในเมืองเองนะเว้ยพี่วิ่งขวามา
โอ้ยด่าโคตรหนูเลยทำไมเป็นมินิวะ น่าฉุกมันติดแล้วจะปาสมองเข้าบ้านด้วยพี่ ทางซ้ายของตัวในบ้านตัวหนึ่งบ้านนี้ตัวหนึ่ง
อยู่ในบ้าน ในบ้านที่พี่ปาเนี่ยเลยตัวนึง
ไหนเฟิร์ส
เฮ้ยไอ้ปื้ม
บ้านขวามาร์คพี่สองตัว
หลังบ้านเออหลังบ้าน
เป็นกูน็อกแล้วจบไปเถอะ
โอ้
แต่ในบ้าน
นี่ไงน็อกแล้วพี่
มาร์คพี่
เนี่ยแค่เนี้ยยิงไม่
ไปแล้วรอดเลย
มีอีกตี้ประมาณมาร์คพี่เว้ยพี่ไปรับมา
ได้เหรอวะ มันมีตี้ยิงเคาะมาอยู่
พอเฮียเจอกัน
โอ้ยปื้มไอ้เหี้ย ติ๋มว่ะ
พี่เล่นพี่โอเคนะมึงเล่นของมึงเลย
ผมหาตัวมันอยู่อีกตัวหนึ่ง ข้างหน้าผมเลยพี่แจน
โอเค เห็นพี่เห็นไอ้รอยสโมองมาละ พี่เอาไม่เอาให้เพิ่มแบบ
มันดาวอะพี่เสื้อแดง ห้องน้ำพี่อ้าวตายเฮีย
ตายแล้ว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 
มันเล่นกันในหลุมนี้พวกนี้รู้ที่เล่นเยอะนะ
มันขับมาเจอ
พี่ไม่ว่าเขาเก่งเลยเหรอ
เชื่อกูเหอะ ขับมาเจอ
ของเยอะเลยพี่แจน option เอาอะไรวะพี่
เอาเน็ตใหม่เดี๋ยว
เนี่ยอยู่ข้างล่างสุดลูกหนึ่ง
วินมีที่เลยแมงหลอก
เฮ้ยยังมีของปืน G3 ป่ะ
โอ้ยเย็นไม่ใช้ปืนเคาะเหอะไอสัตว์
ฝึกไงฝึกสเปรย์ไปในตัวพี่เฟิร์สโอ
เออนั่นแหละ
กระสุนเพิ่มก่อนกระสุนจะหมด เน้นยิงยิงเยอะๆไม่เน้นยิงโดน
มาพี่ตัวหนึ่ง
เฉยพี่เราต้องฆ่ามันว่ะอย่างเงี้ย
เหมือนมันน็อกว่ะเหมือนมันน็อกว่ะไม่แน่ใจนะเพิ่ม
ขวาขวา ขวา อยู่กับไอ้ปื้มตัวหนึ่ง
อุ้ยใครยิงเหี้ยอะไรกูเนี่ย
เฮ้ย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 เย็ดแม่เฮ้ยไอ้ปื้มขวาขวานั่นน่ะตรงนั้นไอ้เหี้ยตัวเดิมปะวะก
ไอ้ฟุกก็ดิพี่ มัน
ูเห็นตรงนั้นน่ะปื้มเออพี่เห็น
เออผมเห็นจริงเว้ยเออผมเห็นจริงใครวะ
กลับมาหลังหินปะ
ไม่เหมือนนอนอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละเออ เป็นไงพี่ตาดีป่ะน้อง
เชี่ย ตาดีอยู่พี่ใช้จออะไรนะ
โซวี่ครับ 240 เฮิร์ตซ์นะ
ครับผม ใช่ครับตัวใหม่ป่ะครับพี่
ตัวใหม่ครับผมรีวิวแล้วเดี๋ยวรอลงเพจครับ
เดี๋ยวสปอนเดียวกันไปด้วยกันได้
ยูเซอร์ด้วย
เก็บแล้วพี่แจนลงมาเลยพี่
อีกตัวหนึ่ง
อือ
ขึ้นไปไม่ได้ว่ะเพิ่ม
ไม่ต้องรีบพี่
เห็นแม่ไอเด็กที่นี่ใช้โปรชัวร์
เฮ้ย เฮ้ยไม่น็อกเลยสักตัวเลยวะโคตรซ่า
ร้านผมพี่แจนมาร้านผมพี่
โคตรซ่าของตัว
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยยี่วีเลยข้างหลังเฮ้ยแม่งซ่าหมดเลยปื้มตรงหน้ามึงอ่ะ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในสโมองมั้ง
ออกมาแล้วเพิ่ม
โคตรแหลกเลยวะ เชี่ยแหลกจัด
ที่กูยิงแม่งโคตรเยอะทุกตัวเลยนะเว้ย
โหโคตรแหลกกับ frame เลยเหลือเท่าไหร่วะแบบแหลกมาก
เออ กูเหลือ60 เฟรมตอนนั้นนะ
วีเดสอยู่มาโคไอ้เพิ่มนิดหนึ่ง
โอเคพี่
มันวนมาทางเดียวที่เราวนมาเว้ย
เย็ดแม่แม่งยิงกูเป็นเด็กเลยสัตว์
กูแหลกมากอะแหลกก็ไม่ไหวแล้วอะ
ครับ ที่มึงแหลกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คอมแหลกกะดิพี่จอดี
ไอ้เชี่ยนี่แหละที่มึงเห็นมันเล่นเวกเตอร์มันเล่นกับวีเดสเว้ยที่เพิ่มที่สามขวามือเมื่อกี้
มันไม่โดดวะอ่ะ ออปชั่นไปไหนหมดวะ
ไม่วิ่งขวาเพิ่ม VS VS
เดี๋ยวดูมันรูดมึง เฮ้ยเย็ดแม่มุมดี timing
มันทำอะไรวะน่ะ
ตายไว้อะ
ไง มึงควักปืนมันวิ่งถึง
โอ้โห
ไอ้ดิสู้เสือ
เอา
อึดจังไว้อะ
วะ
ของจริงวะกูยอมเลย
โอ้ย
โอ้ยระเบิด
หกนัด
ได้อยู่ไอ้เฟิร์สของนะฆ่าคนได้
ครับ เออใช่
โอ้ยชิตแหลกชิบหาย
เออเว้ย เย็ดแม่มึงยิงกี่ตัวเนี่ยไอ้หน้าเหี้ย
ไม่เยอะพี่ถาม โอ้ยชิตแรงขึ้นมาหน่อยเนี่ย
สุดแรงเว้ยวู้
ยิงมาเท่าไหร่นะไอ้ปื้ม
เลยสัตว์
13พี่แจน
13หรอ
ไอ้เย็ดม่อนไอ้แจน
ไม่พี่
ยิงให้ได้อย่างงี้ดีฝัด